สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มนะคะ วันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วนะคะที่ Doctor Alex Clinic นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอุ๋มอิ๋มก็ได้ทำนะคะเป็นตาสองชั้นนะคะ Angel Eye นะคะกับทางคุณหมอไปนะคะก็เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ถูกใจค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ปรึกษาคุณหมอมานะคะว่ารูปหน้านะคะมีปัญหาเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยลดลงและทำให้หน้าตอบนะคะ ดูมีอายุ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เกี่ยวกับการทำ babyface นะคะฉีดไขมันเข้าใบหน้า เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะว่าคุณหมอจะให้คำปรึกษาว่ายังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมคุณหมออเล็กซ์เนาะมาพบกับน้อง
น้องมิมค่ะ
จริงๆน้องอุ๋มอิ๋มเนี่ยทำ Angel Size ไปกับเราเนาะ
ใช่แล้ว
ครับแล้วก็เป็นธรรมดาคือพอใจพอใจแต่ก็อยากสวยกว่าเดิม
พอ <laughs> ถูกคนเรามันต้องสวยได้เพิ่มขึ้นเสมอ
นะครับ ใช่จริงๆเขาเหมือนอ้ำนะผมว่าจะทักเขาหลายครั้งละนะครับแต่แต่เป็นธรรมดาคือทุกคนเนี่ยพออายุมากขึ้นมันจะมีจุดด่างพร้อยของเราเนาะ บางคนผู้ชายก็มีปัญหาในส่วนของริ้วรอยก็มีได้เนาะในส่วนของผู้หญิงเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ย fat มัน loss ผมก็หาย fat มัน loss แต่ best filler เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าไขไขมันเนี่ยมันเป็น best of the best filler อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แต่ปัญหาที่เกิดคือทุกวันเนี่ยการปิดเนี่ยมันสำคัญ นะฮะคือบางที่เขาก็ไม่ว่ากันนะเขาดูดปุ๊บเขาฉีดปั๊บเลยแต่โดยหลักการเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควรจะฉีดเข้าไปแล้วเทคนิคควรจะมีความสำคัญนะครับแล้วก็ตั้งแต่ขั้นตอนการดูดเนาะ
อ่า อืมค่ะ ค่ะ
คือส่วนตัวของผมผมก็ใช้เป็นตัว bodyjet ในการดูดออกมา แล้วก็
อ๋อ
ใช้ตัวปืนที่เรียกว่ามาฟกัน
ค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย
ค่ะ
นะครับตัว bodyjet เนี่ยข้อดีก็คือการดูดออกไปเนี่ยมันใช้พลังงานน้ำพูดง่ายๆมันเป็นน้ำมันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ
ค่ะค่ะ
ไขมันมันก็จะไม่โดนทำลาย
อ่าฮะอืม
ครับ ดังนั้นเดี๋ยวรอดูผลงานของน้องอุ๋มอิ๋มแล้วก็ผลงานของผมด้วยเนาะว่าจะเป็น
ใช่ตื่นเต้นมาก <laughs> เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะออกมาเด็กได้ประมาณไหน
ครับผม ได้ครับโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
Babyface by Doctor Alex.